สวัสดีครับ มาพบกับช่อง DIY Baysri นะครับ วันนี้ จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูงานที่เป็น งานประเภทงานผ้านะครับ ที่เพื่อนเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือช่อบายศรีผ้านะครับ โดยใช้ผ้าโพลีออยนะครับ ผ้าโพลีออยนี้จะเป็นผ้า ที่ เป็นแบบชนิดบางแล้วก็มีความเงา สวยนะครับ สีสีสีของผ้าที่ใช้ผมจะเป็นสีเขียวเข้มเบอร์แปดนะครับ ถ้าเพื่อนๆหาดูในตามเพจก็ หรือว่าเพื่อนอยากได้สีอ่อนกว่านี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ อันนี้จะเป็นช่อบายศรีแม่เก้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นลวดนะครับ ขั้นแรกนะครับก็คือม้วนนิ้ว ในส่วนของนิ้วนะครับ ตัด กรีดจะตัดหรือจะกรีดก็ได้นะครับ ผ้าให้ผ้ามีความ ยาวอยู่ที่ ห้านิ้วนะครับ ความยาวของผ้าอยู่ที่ห้านิ้ว แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนในการม้วนนะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ในการทำช่อบายศรีผ้าที่ใช้กับผ้าโพลีออยนะครับ ก็คือ จะเป็นกระดาษนะครับ เอาไว้สำหรับ ไอ้ทำให้ ทรงของผ้าของเรามีความแข็งขึ้นนะครับ ที่ที่ใช้นะครับจะเป็นกระดาษสำหรับถ่ายเอกสารนะครับ มันจะมีความบางหน่อย แต่ถ้าเป็นกระดาษอีกประเภทงานปริ้นแบบปริ้นสีปริ้นไอปกติเข้าไปก็ พวก อีกยี่ห้อหนึ่งก็คือมันจะ แข็งหน่อยแล้วก็จะทำยากนะครับ ก็คือ เตรียม ชิ้นผ้านะครับ ตัดผ้ามาแล้วก็ นำกระดาษที่มีความเล็กกว่าผ้าเล็กน้อยนะครับนำมาใส่ข้างใน อันนี้คือขั้นตอนในการม้วนนิ้วนะครับ ม้วนนิ้วก็ม้วนปกตินะครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน จะ อันนี้ผมถนัดฝั่งใช้มือฝั่งซ้ายเนาะ ม้วนเสร็จแล้วก็เอาตัวดอกพุดนะครับ สอดเข้าไป แล้วก็ม้วนปกตินะครับ เหมือนที่ม้วนใบตองนะครับ เสร็จแล้วหมุนสักเล็กน้อยแล้วก็เก็บชายนะครับ อันนี้มันจะทำได้ ทำเป็นลักษณะเหมือน ใบตองนะครับ ที่ผมจะเก็บชาย มันก็ได้แบบนี้แล้ว แล้วก็แม็กไว้นะครับให้เรียบร้อย จากนั้นก็ทำการห่อนิ้วนะครับ ใบตองที่เอ้ยไม่ใช่ใบตองผ้าที่ใช้ก็จะมีขนาดเล็กลงนะครับที่มีความ กว้างเอ้ยไม่ใช่ความกว้างความยาวที่สี่นิ้วนะครับ ความกว้างนี่ก็ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ เวลาห่อก็คือ แต่ผ้าในการห่อนิ้วเราจะไม่ใส่ กระดาษนะครับเดี๋ยวมันจะแข็งเกินไป ใส่แค่ส่วนที่เป็นนิ้วก็พอ อันนี้ก็คือเลือก ให้มันสูงให้มีแบบเหลือปลายไว้แค่นิดเดียวนะครับแล้วก็ห่อมา ผมจะห่อ ผ้าโพลีออยเหมือนกันไอ ผ้าเหมือนกันแล้วก็ห่ออยู่ ให้มี อันนี้จะห่อสองชั้นนะครับ เราจะห่อแล้วก็ จะแม็กไว้นะครับ แล้วก็เราจะได้นิ้ว ในรูปแบบแบบนี้นะครับพร้อมที่จะเอามาเข้าช่อนะครับ แล้วทำ Meh เก้านะครับก็เตรียมนิ้วไว้ให้ครบเก้านิ้วนะครับ ต่อไปก็คือมาทำในส่วนของลวดนะครับ ลวดที่ใช้อันนี้จะเป็นลวดเบอร์สิบแปดนะครับ ความยาวของเส้นลวดอยู่ที่ยี่สิบสี่นิ้วนะครับ ก่อนจะมาเข้าช่อก็ มาทำลวด พับครึ่งก่อน แบบนี้ บีบส่วนไอ้กึ่งกลางก็หากันแล้วก็ลูดให้เป็นเส้นตรงนะครับ แล้วเราก็จะได้ลวดในลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือมาทำส่วนของหัวนะครับทีนี้ เพื่อความ รวดเร็วในการทำงานนะครับ ไอ ชิ้นผ้าแต่ละชิ้นนะครับที่จะมาทำส่วนเปียยอดหรือว่า ในการเข้าช่อนะครับก็คือจะนำมาแม็ก ติด กับ กระดาษไว้ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นประมาณนี้ที่เตรียมไว้นะครับคือแม็กติดกับ เอากระดาษติดกับผ้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของเปียยอดที่ทำก็คือใช้ผ้าที่มี ขนาดกว้างสองนิ้วนะครับความยาวก็แล้วแต่อะไรก็เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ก็ให้ไม่น้อยกว่าห้านิ้วนะครับ เราม้วนก็ม้วนปกตินะครับ เหมือนที่เราทำใบตอง เหมือนที่เราม้วนเมื่อกี้ ม้วนม้วนม้วน อันนี้ อันนี้เป็นปลายของ ที่ทำเปียยอดนะครับ เราจะไม่ใส่ดอกพุด หรือถ้าช่อบายศรีที่เพื่อนๆทำ เพื่อนๆจะใส่ดอกพุด ในส่วนปลาย ตอนที่ถักเปียนะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัด พอได้อย่างนี้แล้วก็นำลวดนะครับ สอดเข้าไปข้างใน ให้ถึงปลายนะครับ ให้มันแข็ง จากนั้นก็ แม็กไว้ให้เรียบร้อย โอ้ แม็ก แม็กให้เรียบร้อยนะครับ ในการทำงานช่อบายศรีผ้านะครับ เราจะใช้กำลังมือพอสมควรนะครับ เพื่อนๆทำครั้งแรกอาจจะปวดมือบ้างนะครับ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะชินเองนะครับ จากนั้นก็ เตรียม ตัดผ้านะครับสำหรับทำเปียยอดนะครับ อันนี้ความ ความยาวจะอยู่ที่แปดนิ้วนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ แล้วแต่ว่าความ เพื่อนๆอยากได้ขนาดไหน หรือใช้ไม้บรรทัดเหล็กนะครับ ก็คือความกว้างเท่ากับไม้บรรทัดเหล็กอันนี้เลยก็ได้นะครับ ทุกชิ้นนะครับ ทุกชิ้นจะ ติด กระดาษไว้ เพื่อง่ายต่อการเพื่อง่ายต่อการทำนะครับ ทีนี้ ทำการ ถักเปียในส่วนของเปียนะครับ เราวัดขนาดไอที่เราทำไว้ก็ได้นะครับ ว่าจะเอาสูงขนาดไหน จากนั้นก็คือ ทำเหมือนใบตองนะครับ ค่อยๆพับ ทำงานผ้า ไม่ต้อง รีบนะครับ ค่อยๆพับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่ง มันมีกระดาษ ถ้าเราพับเป็นทรงไหน มันก็อยู่ในทรงนั้นนะครับ พอ พับได้หนึ่งชั้นแล้วก็แม็กไว้นะครับ อันต่อไปเอา ผ้ามาวางแล้วก็แม็กด้านหลังไว้ หนึ่งรอบนะครับ แม็กด้านหลังไว้หนึ่งรอบ กันไม่ให้ผ้าเคลื่อนนะครับ แล้วเราก็ ยกนมเข้ามา จะฝั่งซ้ายก่อนหรือฝั่งขวาก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดแล้วก็แม็กไว้นะครับ ทำแบบนี้นะครับ สำหรับแม่เก้าช่อนี้ผมใช้ ในส่วนของเปียยอดอยู่ที่เก้าชั้นนะครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องทำถี่นะครับเดี๋ยว ถ้าทำถี่เราอาจจะเปลืองผ้านะครับ ทำให้ห่างหน่อย สำหรับผมอันนี้คือห่างแล้วนะครับ แม็ก เวลาวาง ผ้าก็ต้องแม็กทุกครั้งนะครับ พอยกนมมาเราก็แม็กไว้อีกนะครับ มันจะแข็งขึ้นเรื่อยๆแล้วจะมีส่วนที่มันเกินออกมาเราก็ สามารถ ใช้กรรไกรนะครับเล็ม เล็มขอบมันได้นะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตตัดภาพมาที่ ถักเปียมาถึงชั้นที่เก้าแล้วนะครับ นี้ได้จะได้ประมาณนี้ท่านเพื่อนนะครับ อยากจะเพิ่มให้มีสีสันก็สามารถใช้เป็นริบบิ้นนะครับเพิ่มในส่วนของปลายก็ได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการที่จะใช้งานนะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ ไม่ต้องซีเรียสนะครับทำงาน เล็มขอบออกเล็กน้อยนะครับที่มันเกิน ก่อนที่จะเข้าช่อนะครับเราก็เตรียมกระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะครับเอามาไว้สำหรับทำเป็น ในส่วนของแกนนะครับ อย่างแรกก็คือแบ่งครึ่งกระดาษก่อนนะครับเราจะไม่ใช้ กระดาษทั้งแผ่นเลยนะครับ พับครึ่งก่อนแล้วก็ กรีด กรีดออกมาเอาแค่ครึ่งเดียวก่อนนะครับ อันนี้เก็บไว้ก่อนไว้ทำอีกช่อหนึ่ง จากนั้นนะครับก็คือพับ กระดาษ ไปอีกครึ่งหนึ่งแล้วก็ พับรอบที่สองนะครับให้เป็น พับสองทบนะครับ ทีละครึ่งก็หากันเราก็จะได้ส่วน ที่เป็น แกนเอามาต่อส่วนของเปียของเราก่อนที่จะเข้าช่อนะครับ แล้วก็แม็กไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ เราก็มาทำการเข้าช่อนะครับ ไอ้ผ้านุ่งที่เราจะใช้นะครับ มีความกว้างอยู่ที่สองนิ้วนะครับ ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ สิบนิ้วนะครับ ทุกชิ้นก็จะ ติด ผ้านุ่งทุกชิ้นนะครับ ก็จะแม็กกระดาษไว้ ให้เรียบร้อยเพื่อความง่ายต่อการ เข้าช่อนะครับ นิ้วแรกที่เราทำนะครับ เดี๋ยวขอปรับมุมกล้องก่อน เอานิ้วบายศรีนะครับ มาวาง นิ้วที่เราห่อไว้แล้ว แล้วก็แม็กให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของผ้านุ่งเราก็มาวางห่างกันกับเปียชั้นสุดท้ายแค่เล็กน้อยนะครับ จัดระดับ ให้มันตรงแล้วก็แม็กด้านหลังไว้นะครับ จากนั้นเราก็พับ ทำการยกนมเข้าช่อเข้ามา จัดนะครับ แล้วก็แม็กไว้ให้เรียบร้อย อันนี้ต้องใช้แรงกดพอสมควรนะครับ ทีนี้เวลาเข้าช่อไปเรื่อย สำหรับช่อบายศรีผ้านะครับ มันมีลวด เราต้องพยายาม ดัด ลวดให้มันโค้งทีละน้อยทีละน้อยไปเรื่อยๆนะครับ นี่เราเก็บชายในส่วนเกินออก อันไหนที่มันจุดก็แม็กไว้นะครับ ต่อไปก็คือนิ้วที่ สอง จะเป็นนิ้วที่สองนะครับ นำผ้านุ่งมาวางนะครับ แล้วก็ แม็กไว้ ค่อยๆพับเฉียงลงมานะครับ กระดาษนี้ก็คือจะทำได้แค่ จะพับได้แค่รอบเดียวนะครับ เพื่อนต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำตาม ช่างเป้เป๊ะๆนะครับ จะพับซ้ายก่อนหรือขวาก่อนก็แล้วแต่ถนัดนะครับ ในส่วนที่เป็นส่วนเกินก็ตัดออก ได้เรื่อยๆนะครับ อ่า มาถึงนิ้วที่สาม วางให้นิ้วมันไล่ระดับลงมาเล็กน้อยนะครับ นี่แล้วก็แม็กไว้ให้อยู่ก่อน ผ้านุ่งเราก็มาวางไว้ข้างล่างด้านหลังนะครับ แล้วก็ ค่อยๆพับลงมา ไว้ให้เรียบร้อย ตัดในส่วนที่เป็นส่วนเกินออกนะครับ ก็ทำการห่อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็แม็กด้านหลังไว้ ท่านเพื่อน กลัวที่จะ ในส่วนของผ้าที่จะหลุดจากมือนะครับ แนะนำว่าอาจจะพับมาหนึ่งด้านแล้วก็ แม็กไว้ก่อน แล้วค่อยพับอีกด้านหนึ่งมา เข้าหากันแล้วก็ แม็กไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเทคนิควิธีการทำของแต่ละคนนะครับ คือผ้าโพลีออยล์มันจะลื่นพอสมควรนะครับ ถ้าพืชมือเพื่อนๆแบบมันหรือว่าอะไรก็สามารถ แนะนำว่าไปทาครีมก็ได้นะครับ เพื่อให้มือแบบเหนียวขึ้น นี้ จะทำให้การ จับผ้าของเราไม่หลุดนะครับ เฉียงนะครับ แล้วก็พับเข้ามา แล้วก็จะแม็กไว้ก่อนก็ได้นะครับ หนึ่งรอบ พับด้านซ้ายมาก็ แม็กไว้อีก หนึ่งรอบ นี้มันจะแม็กยากนิดนึง เพราะว่ามันเป็นกระดาษกับผ้าเนาะ ทำไปเราก็ดัดให้มันโค้งไปเรื่อยนะครับ ลวดมันดันทรงช่อบายศรีของเราไว้อยู่ เราไม่ต้องกลัวว่า ทรงบายศรีของเราจะไม่สวยนะครับ นี้การทำบายศรีผ้าก็ ค่อยๆทำนะครับ อาจจะใช้เวลาพอสมควรในการตัดผ้าก็ ใจเย็นหน่อยนะครับ พับมาหนึ่งด้านก็ แม็กไว้ก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าใคร ถนัดแม็กทีเดียวก็อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับความถนัดของเพื่อนๆนะครับ แบบนี้ส่วนที่มันเกินนะครับ อย่าลืมเด็ดขาดคือต้องตัดออกตลอด อ่า ได้หกนิ้วแล้ว ไปเป็นนิ้วที่ เจ็ด นิ้วมาวางแล้วก็ต้องแม็กไว้ตลอดนะครับ ผ้านุ่งมาวางไว้ด้านหลังแล้วก็ต้องแม็กด้านหลังด้วยตลอด นี้ สีผ้าโพลีออยอันนี้มันเข้มนิดนึงนะครับ ก็ อาจจะมองไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้แค่แม่เก้านะครับ ยัง ที่ที่เห็นจับไว้นี่คือผมกดไว้ตลอดนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ผ้ามันหลุดนะครับ นี้สามารถดันทรงได้ตลอดนะครับ ถึง นิ้วที่แปดแล้ว บางทีแม็กมันอาจจะแม็กไม่ลงก็ สามารถแม็กซ้ำอีกได้นะครับ ตอนกดก็ใช้แรงพอสมควรนะครับ นี้มาถึงนิ้วที่เก้าแล้วนะครับ ผ้า ก่อนจะมาทำ เข้าช่อนะครับ ควร เราจะทำช่อบายศรีกี่ช่อเราควรตัดกลีบผ้าให้เสร็จทีเดียวนะครับ เพื่อที่เราจะง่ายต่อการทำงาน มันไม่ไม่เหมือนใบตองนะครับที่ว่า จะหันไปฉีกตอนไหนก็ได้ อันนี้ครบเก้านิ้วแล้วหรือเปล่า อ่า ครบเก้านิ้วแล้ว เห็นส่วนที่มันเกินไหมครับ ทางด้านล่างด้านข้างนะครับ ตัดออกแล้วก็ ก่อนที่จะปิดในส่วนของท้ายเราก็ตัดกระดาษเราออกก่อน แล้วก็นำผ้านุ่งชิ้นสุดท้ายอย่างเงี้ยครับ มาแปะด้านหลังไว้ แล้วก็หันกลับมา ห่อเหมือนที่ห่อเก็บงาน ที่เป็นช่อใบตองนะครับ หันกลับมาแล้วก็พับ แล้วก็ ตัด เล็มเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ รายละเอียดต่างๆ อ่า แบบนี้ อันนี้ลวดที่เหลือนะครับ เอาไว้สำหรับใช้ประกอบเข้ากับพานนะครับ เราจะใช้ ลวดนะครับ ส่วนนี้แทงเข้าไปในการประกอบช่อ แล้วก็ ใช้ปืนกาวช่วยให้ทรงของช่อบายศรีมัน สู่ไอเป็นทรงมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนั้นวิธีการประกอบก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็ทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ช่อบายศรีแม่เก้านะครับ นี่จะเป็นในลักษณะนี้เห็นหรือเปล่า คลิปนี้ก็ผมก็ขอจบการ ทำเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปคลิปหน้า ถ้ามีอะไรดีเดี๋ยวผมจะ ถ่ายแล้วก็ทำมาให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังในช่อง DIY Baysri นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย